สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ช่องปกรณ์ ภักดีธรรมนะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกพรรคเพื่อไทย ที่ยังรักและศรัทธาในคุณทักษิณชินวัตร และก็รวมถึงให้กำลังใจกรรมการบริหารพรรคผู้บริหารพรรคเพื่อไทยและสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนนะครับ ทุกท่านครับ โอเคครับ คลิปช่วงเช้าเนี่ยเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของนะครับ ว่าเพื่อไทยควรร่วมรัฐบาลนะฮะหรือไม่ร่วมเป็นทางสองแพร่ง แล้วแต่ท่านตัดสินใจเลยครับ ส่วนตัวมองเห็นอย่างไรคิดอย่างไร ได้แสดงความคิดเห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็นั่นแหละครับ ก็ว่ากันไปครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อไทยน่าจะร่วมแหละครับ เพราะว่าข่าวมันออกมาประมาณนี้ละ ไม่น่าจะเปลี่ยนเป็นอื่นได้นะครับ โอเค เรามาวิเคราะห์กันประมาณ สาม จังหวัดแล้วกันนะครับ ตามที่รับปากเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ที่บอกว่าอยากให้ไปวิเคราะห์จังหวัดที่คิดว่าทำไมเราถึงแพ้การเลือกตั้ง ทั้งๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นพรรคที่นะฮะยกจังหวัด หรือเป็นพรรคที่ได้เก้าอี้ค่อนข้าง มั่นคงและแน่นอนมาโดยตลอดนะครับ จังหวัดแรกครับไปที่จังหวัดน่านครับ จังหวัดน่านมีทั้งหมดสามเขตนะครับทุกท่านครับ เพื่อไทยในครั้งที่ผ่านมาคือปีสองห้าหกหกเนี่ยได้มาทั้งสามเขตนะครับ แต่ปีสองห้าหกเก้าเป็นอะไรที่พลิกล็อกนะฮะระบือลือลั่นหรือพลิกล็อกแบบสุดขั้วมากๆนะครับเราไปดูในเขตที่หนึ่งครับ เขตที่หนึ่งไปแพ้ให้กับทางก้าวไกลนะครับ ก้าวไกลเข้าไปยึดนะฮะก้าวไกลหรือพรรคประชาชนนะครับ ไปยึดพื้นที่ได้นะครับ เขตที่หนึ่งนะฮะ คนที่ได้มาอันดับหนึ่งก็คือนายชาววิทย์อินน้อยนะครับ ได้ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ส่วนพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย นายทรงยศรามสูตรเนี่ยมาเป็นอันดับสี่เลยนะครับ หนึ่งในสามก็ไม่ติดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนเนี่ยห่างกันมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ เพราะอะไรสาเหตุก็ หรือเป็นเพราะกระแสมันไม่ได้ หรือเป็นเพราะกระสุนเขาหนักนะโอเคละกระสุนมันก็เป็นเหตุผลเหตุผลหนึ่งนะฮะแต่การที่พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นแชมป์มายาวนานและไม่รู้กี่สมัยต่อกี่สมัยนะครับยกจังหวัดมาด้วยแต่การแพ้แบบหมดรูปแบบนี้เนี่ยกระสุนก็ใช่ครับนะแต่เราโทษกระสุนอย่างเดียวไม่ได้ผมเชื่อว่าเรื่องของกระแส เรื่องของอ่า ความแปลกใหม่ เรื่องของการนะฮะ นโยบายต่างๆนานามีบางท่านก็ให้ความเห็นที่ดีนะครับนโยบายในเรื่องของการที่จะนำไปถึงประชาชนได้จริงเนี่ยนะครับเราอาจจะยังไม่อธิบายได้ชัดเจนหรือมันมีเวลาน้อยเกินไปตรงนี้มันเป็นปัจจัยรวมทั้งหมดแหละครับนะทำให้แพ้และแพ้หนักแพ้มากด้วยนะครับเราไปดูที่เขตสองครับเขตสองก็เป็นของพรรคกล้าธรรมนะฮะนายประสิทธิ์โนทะได้มาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อยสิบสาม คะแนนนะครับ ส่วนแชมป์เก่าหลายสมัยมากนะครับ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็มาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ทุกท่านครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ นายแพทย์ชลน่านแพ้ไป ครึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่าหนักมากเยอะมากนะครับ แล้วก็ด้วยเกียรติภูมิด้วยอะไรเกียรติประวัติด้วยอะไรต่างๆนานาด้วยศักดิ์ศรีด้วย ไม่น่าจะแพ้หนักขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเหมือนที่นะครับ ผมวิเคราะห์ไปนั่นแหละครับว่ากระสุนก็คือส่วนหนึ่งนะฮะ จะไปโทษทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับ ระดับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยเจอกระสุนนะครับ เจอมาทุกยุคทุกสมัยแล้วครับนะ เพราะว่าแกก็เคยออกมาให้ข่าวในทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง ว่ากระสุนคู่ต่อสู้ค่อนข้างหนัก แต่ครั้งนี้อาจจะหนักกว่าเดิม แต่ก็นั่นแหละครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ จึงไม่สามารถแบกนะฮะ แบบเขาเรียกว่าเป็นการแบกรับนะฮะ แบกรับความรับผิดชอบตรงนี้ หรือว่าแบกรับเก้าอี้ตรงนี้ให้สามารถยังคงอยู่เป็นของเพื่อไทยได้ ทั้งที่ <coughs> ทั้งที่จังหวัดน่านเนี่ยเราไม่เคยพลาดเลยนะฮะ เราไม่เคยพลาดจริงๆ นานมากแล้ว ลองคิดกลับย้อนกลับไปดูสิครับ ตั้งแต่ยุคไทยรักไทยแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับ สำหรับแชมป์เก่านะครับ แล้วก็เป็นอดีต หัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย แล้วก็เป็นนะครับ ในส่วนของรัฐมนตรีด้วยนะครับ แต่ครั้งนี้แพ้แบบจะใช้คำว่าหมดรูปก็ถือว่าได้นะครับ ถือว่าแพ้ไปเยอะมากครึ่งต่อครึ่งนะครับ เราไปดูที่เขตที่สามครับ อันดับหนึ่งก็เป็นของพรรคก้าวไกลนะฮะ หรือพรรคประชาชนนะ นายเจริญอภิพัฒน์โกศลนะครับ ก็ได้มาที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ เพื่อไทยเขตนี้ก็ยังน้อยๆก็ยังมาเป็นที่สองนะครับ นายณัฐพงศ์สุปริยสินนะครับ ได้มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบหก ก็ถือว่านะฮะ แพ้ไปก็เป็นหลักหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคะแนนนะครับ อาจจะไม่ถึงครึ่งต่อครึ่งนะฮะ แต่ก็ถือว่าแพ้เยอะอยู่ดีนะครับ ดังนั้นสรุปนะฮะ จังหวัดน่านนะฮะ ที่มาของความล้มเหลวในครั้งนี้เนี่ยนะ ทุกท่านก็มาช่วยกันวิเคราะห์ ช่วยกันมาระบายออกดีกว่านะ เราอย่าไปใช้คำว่าวิเคราะห์เลยครับ เพราะมันแพ้ไปแล้วจะพูดอะไรก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาช่วยกันนะฮะ แสดงความคิดเห็นนะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วมาระบายออกว่าจริงๆการแพ้ครั้งนี้เนี่ยเป็นการแพ้เพราะกระสุนแน่นอนปัจจัยหนึ่งแล้วฮะ แต่เพราะกระแสด้วยไหม เพราะความไม่ชัดเจนในหลายๆเรื่องมีอะไรบ้าง ใครเป็นคนจังหวัดน่าน มาแลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ทุกท่านครับ อ่ะ เราไปจังหวัดต่อไปครับ จังหวัดแพร่ก็นั่นแหละครับ นะ ก็เป็นจังหวัดที่นะครับ เราก็เป็นถือว่าเป็นหลัก แล้วก็ครั้งที่ผ่านมา สองห้าหกหก เนี่ย ก็มีการยกจังหวัดด้วยนะครับ แต่ครั้งนี้หายไปทั้งจังหวัดเลยนะครับ เขตหนึ่งนี่เป็นของพรรคภูมิใจไทยนะครับ นางสาวชนกนันท์สุภศิรินะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลานของแม่เลี้ยงติ๊กนะฮะ ได้มาที่ สามหมื่น สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนนะครับ อันดับสองก็จะเป็นของพรรคประชาชนนะครับพรรคเพื่อไทยก็น่าจะมาเป็นอันดับสามไปเลยนะครับนี่ถือว่านะครับคะแนนแพ้กันขาดลอยหลุดลุ่ยเลยนะครับส่วนเขตสองแพร่นะฮะเดิมเนี่ยนะฮะพรรคเพื่อไทยส่งนะครับนายแพทย์ทศพรนะครับก็ครั้งนี้ไม่ลงแล้วก็จึงส่งคุณนิยมวิวัฒนดิษฐกุลนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ก็แพ้อยู่ดีนะครับแพ้ให้กับคุณชนาทิพย์สุภศิริเห็นไหมฮะเขตหนึ่งเขตสองนามสกุลเดียวกันอันนี้ก็เป็นเครือญาติของแม่เลี้ยงติ๊กแหละครับนะครับ ได้มาที่ ห้าหมื่น นะครับคุณชนาทิพย์เนี่ย ห้าหมื่นสามร้อย คะแนนส่วนพรรคเพื่อไทย นะครับมาเป็นอันดับสองนะครับ ได้มาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด คะแนนนะครับความต่างความห่างเนี่ยประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับเยอะแบบขาดลอยเลยนะครับส่วนไปดูที่แพร่เขตสามนะครับอันนี้ดาวสภาด้วยนะครับคุณวราววรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลนะครับก็ไปแพ้ให้กับพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนเนี่ยได้มาที่ สองหมื่นสามพัน นะครับคุณวรวัฒน์เนี่ยนะครับได้มาที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับความต่างของคะแนนก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง คะแนนจังหวัดแพร่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ถ้าเรามาเรียนรู้กับบทเรียนแล้วเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่แพ้มากสุดในประวัติศาสตร์นะครับอย่างน้อยๆขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงก็ยังมีนะครับสสติดไม้ติดมือกลับมาทุกครั้งอาจจะเจออุบัติเหตุทางการเมืองครั้งนั้นมีครั้งหนึ่งที่เป็นพรรคไทยรักษาชาติและถูกยุบพรรคไปอันนั้นก็ทำให้พรรคประชาชนเข้ามาแต่พอมาเป็นเพื่อไทยแล้วเราก็ทวงเก้าอี้คืนมาได้นะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ยั้งยืนยงนะครับแต่ก็นั่นแหละครับทำให้เห็นว่านะครับในการนะครับเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ปัจจัยมันไม่ใช่แค่กระสุนอย่างเดียวผมเชื่อว่าน่าเป็นกระแสของพรรคด้วยนะครับการเตรียมความพร้อมการเตรียมตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างมาปะปนกันมากมายเหลือเกินนะครับทุกท่านก็ทุกท่านเห็นอย่างไรคิดอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับสำหรับจังหวัดแพร่นะครับนะโอเคนะครับครั้งที่ผ่านมายกจังหวัดแต่ครั้งนี้หายยกจังหวัดเช่นกันนะครับ ไปต่อครับนะฮะที่จังหวัดนะครับ หนองคายนะครับมีคนบอกว่าอยากให้วิเคราะห์หนองคายหนองคายในการเลือกตั้งปีสองห้าหกหกเนี่ยเราเข้ามาสองและเสียไปหนึ่งนะครับแต่เขตที่เสียเนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้นสุดๆนะครับครั้งนี้หลายๆคนก็หมายมั่นปั้นมือว่าหนองคายเนี่ยน่าจะกลับมาได้นะครับทั้งสามที่นั่งนะครับเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเพื่อไทยได้สองพลังประชารัฐได้หนึ่งนะครับครั้งนี้พลังประชารัฐอ่อนแรงลงไปเยอะมากนะครับพรรคแตกด้วยก็ไม่มีใครคาดคิดนะฮะว่าการกลับมาครั้งนี้เลือกตั้งในปีสองห้าหกเก้าพลังประชารัฐจะสามารถเข้ามาได้นะครับสองที่นั่งนะครับทุกท่านลองคิดดูแล้วกันนะครับนะอ่ะเราไปสรุปครับเขตหนึ่งนะฮะเป็นคุณกระแสตระกูลพรพงศ์นะครับพลังประชารัฐได้มาที่ สามหมื่นหกพัน นะครับอันดับสองเป็นคุณไพศาลลือสมบูรณ์พรรคภูมิใจไทยได้มาที่ ส องหมื่นสี่พัน อันดับสามนะครับนางสาวอภิญญาบุญจันทร์พรรคประชาชนได้มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน อันดับสี่นายกฤษดาตันเทิดทิพย์พรรคเพื่อไทยได้มาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับตกไปอยู่อันดับสี่เลยนะครับสำหรับเขตหนึ่งหนองคายเนี่ยนะครับนั่นแหละครับไม่น่าเชื่อนะครับทุกท่านนะไปดูที่เขตสองครับเขตสองอันดับหนึ่งเนี่ยนายยุทธนาศรีตระบุตรพรรคพลังประชารัฐได้มาที่ สามหมื่นสามร้อยยี่สิบสอง คะแนนอันดับสองนางจิดาภาสุนทรธนากุลพรรคภูมิใจไทยได้มาที่ สองหมื่นหกพัน อันดับสามอ่าอันดับสามนะนางสาวชนกจันทาทองโอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้ด้วยนะครับนะเป็นอดีตสสด้วยนะครับได้มาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าแพ้ไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับนะก็ถือว่าแพ้เยอะครับนะเขตหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับอันดับติดไม่ติดหนึ่งในสามด้วยแต่เขตสองเนี่ยมาอันดับสามก็จริงแต่ว่าคะแนนห่างจากอันดับหนึ่งเนี่ยพรรคพลังประชารัฐครึ่งต่อครึ่งนะครับสำหรับคุณนะฮะ ชนกจันทาทองนะครับก็น่าเสียดายครับนะโอเคเราไปดูเขตสามกันครับเขตสามเนี่ยก็คือคนที่ได้มาคือคุณศักดาจันทรสุวรรณจากพรรคภูมิใจไทยมาที่ สามหมื่นหกพัน อันดับสองนายเอกธนัทอินรอดนะฮะเป็นอดีตสสด้วยนะครับนะฮะอดีตสสเป็นของพรรคเพื่อไทยได้มาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับคะแนนก็ห่างกันราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะห่างกันก็ถือว่าเยอะนะครับนี่แหละครับนะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยได้มาสองที่นั่งแล้วก็มีพลังประชารัฐหนึ่งที่นั่งแต่เขตนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าสูสีนะครับแต่เราก็คิดว่าครั้งนี้เพื่อไทยน่าจะกลับมาได้ทั้งสิ้นสามที่นั่งเหมือนเดิมนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าไม่ได้แม้แต่ที่นั่งเดียวนะครับนั่นแหละครับก็น่าเสียดายมากนะครับมันก็เป็นบทเรียนนะครับครั้งนี้ทุกท่านเห็นอย่างไรนะครับช่วยกันไขข้อข้องใจให้กันและกันและกันนะครับสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมว่าปัจจัยอันที่หนึ่งมันปฏิเสธไม่ได้นะครับนั่นคือกระสุนเราแพ้นะครับแต่ไม่อยากให้โทษกระสุนอย่างเดียวครับถ้าโทษกระสุนอย่างเดียวเราไม่สามารถที่จะนำข้อผิดพลาดมาเป็นบทเรียนในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะแก้ไขแล้วก็สู้ศึกในครั้งต่อไปนะครับผมเชื่อว่ากระแสก็มีผลครับนะและโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับภาคเหนือมีผลจริงๆนะฮะถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคเนี่ยแต่มันก็เป็นการเปลี่ยนที่ช้าเกินไปหรือไม่นะครับการที่ได้ดรยศนันท์วงศ์สวัสดิ์มาเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยทั้งที่นะครับเป็นตัวความหวังเลยนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ดีมากๆนะครับแต่มาช้าไปหรือเปล่านะครับอาจจะมาช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ลงตัวในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าดรยศนันท์ออกมาเร็วกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อไทยอาจจะได้ถึงร้อยเสียงนะครับนะอาจจะไม่ใช่เป็นพรรคต่ำร้อยนะครับหรือว่าการปรับเปลี่ยนทีมงานบริหารพรรคก็ต้องไปมองกันใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็รวมถึงการนะฮะปราศัยหาเสียงเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นแบบเดิมๆหรือเปล่านะครับเป็นรูปแบบเดิมๆในการที่ก็อาจจะมีการแซะกันไปแซะกันมาแซะกันไปแซะกันมาแล้วก็ทำให้ประชาชนเริ่มเบื่อหรือไม่นะครับหรือนโยบายจริงๆมันเป็นนโยบายที่ดีมากๆนะครับในการที่จะมาให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบเนี่ยแต่มันอาจจะทำให้เข้าใจยากหรือเปล่านะครับมันอาจจะต้องนะฮะให้มันเป็นพอดีคำพอดีคำแล้วก็ฟังแล้วเข้าใจง่ายเหมือนในอดีตอย่างเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับหรือในเรื่องของกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือในเรื่องของ โอท็อป อะไรพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มันสั้นๆและมันเข้าใจง่ายเลยนะครับของเพื่อไทยอันใหม่มันอาจจะเป็นนโยบายที่ดีอาจจะทำแต่มันอาจจะเป็นการสื่อสารทำให้เข้าใจได้ยากขึ้นทำให้ประชาชนเข้าไม่ถึงหรือไม่นะครับดังนั้นบทสรุปทุกอย่างที่พรรคเพื่อไทยจากที่เคยยกจังหวัดแล้วก็หายไปยกจังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่ากระสุนอันดับหนึ่งนะครับสองกระแสของพรรค drop ลงนะครับสามในเรื่องของการปราศัยนะครับอาจจะเป็นรูปแบบเดิมๆไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสี่นั่นก็คือในเรื่องของนะครับอ่าสี่ก็คือในเรื่องของการที่นำนโยบายออกมาตีแผ่หรือออกมานะอธิบายแต่มันเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้ยากความเข้าใจพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นแบบนี้แหละครับทุกท่านครับคิดอย่างไรเห็นอย่างไรมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันนะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับขอให้ใช้คำสุภาพแลกเปลี่ยนกันอย่างน้อยให้เราเหมือนเป็นพี่เป็นน้องนะฮะพี่น้องของเพื่อนเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยกันนะครับเราเลือกมาด้วยกันยังไงก็จะต้องเป็นกำลังใจครับทุกท่านเราไม่ทิ้งเพื่อไทยแน่นอนครับและผมเชื่อว่าเพื่อไทยก็ไม่ทิ้งเราครับเขาจะนำนโยบายดีๆเข้าไปสู่สภาและก็เข้าไปในการบริหารจัดการนะครับในกระทรวงต่างๆที่เขาได้รับมอบหมายนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับยังไงเพื่อไทยจะกลับมาครับขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จนจบคลิปสวัสดีครับ